แล้ววันนี้ที่เห็นว่ามีหมอหมอบีมาที่เนี่ยมาทำอะไรครับท่าน
ได้สอบถามเจ้าที่แล้วเขามีการนัดหมายมาพบเจ้าที่ฝ่ายสืบสวนครับนำข้อมูลนำหลักฐานมา มาให้เจ้าที่ครับในวันนี้ก็ท่านผู้บังคับการปราบปรามเนี่ยได้นัดหมาย ทีมสืบสวนสอบสวนนะครับร่วมประชุมเกี่ยวกับ กรณีของหมอบีกับวัดพระบาทน้ำพุนะครับซึ่งเราประชุมกันเพื่อกำหนดแนวทางในการสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีแล้วก็มอบหมายให้ส่วนที่ที่เกี่ยวข้อง ไปดำเนินการครับเพราะนั้นในส่วนที่กองบังคับการปราบปรามรับผิดชอบอยู่ในชั้นนี้เนี่ยก็คงเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องหมอบีที่เกี่ยวโยงกับทางวัดพระบาทน้ำพุนะครับในในชั้นนี้นะครับที่ประชุมเนี่ยก็มีความเห็นร่วมกันว่า ก็คงไม่ได้รอและไม่ได้รอในส่วนที่ทางวัดหรือทางหลวงพ่อจะมาแจ้งความหรือไม่อย่างไร นะครับในส่วนของกองบังคับการปราบปรามเนี่ยโดยท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางก็ได้กำชับและได้สั่งการเรื่องนี้ว่าเห็นว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนที่ บริจาคเงินเพื่อ ช่วยเหลือ ผู้ป่วยช่วยเหลือผู้ยากไร้หรือทำกิจกรรมของวัดเนี่ย มันอาจจะไม่ไปไปตามวัตถุประสงค์อย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ก็ ก็ ก็ได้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 สั่งการมานะครับได้มอบหมายมาแล้วก็ทางทางกองบังคับการปราบปรามเนี่ยก็ได้วางแผนดำเนินการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ในแนวทางเบื้องต้นนะครับเราก็เห็นว่า พฤติกรรมบางอย่างนั้นอาจจะเป็นเรื่องที่ลักษณะที่เป็นลักษณะของความผิดอาญาแผ่นดิน ที่ทาง กองปราบปรามสามารถที่จะตรวจสอบ หากพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเนี่ยก็สามารถที่จะกล่าวโทษดำเนินคดีได้เลยตอนนี้ที่ที่มองไว้ในเบื้องต้นอาจจะเป็นเรื่องของฉ้อโกงประชาชน นะครับเป็นเรื่องหลักนะเพราะเขาถือว่าฉ้อโกงประชาชนก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดินครับในส่วนของหมอบีเนี่ยเราคงเห็นตั้งแต่เลขบัญชีประมาณหกสองอย่างน้อยอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะครับในส่วนของหมอบีนะครับแต่ในส่วนของเรื่องทรัพย์สินรายการอื่นๆนั้นนะครับก็คงต้องตรวจสอบที่มาที่ไป อาจจะไม่ได้เฉพาะแค่ปีหกสองอาจจะปีอื่นที่ย้อนลึกลงไปกว่านั้นก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงที่ว่าที่มาของทรัพย์สินที่ได้ข่าวนะครับได้ข่าวจากสื่อมวลชนหลายแขนงนำเสนอว่ามีการให้ผู้อื่นถือครองแทนนั้นน่ะก็ก็คงต้องตรวจสอบให้มีความกระจ่างให้ได้ครับ
การดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงตอนนี้เรายังขาดหลักฐานหรือว่าเราต้องรวบรวมอะไรด้านไหนเพิ่มเติมเพื่อเอาไปใช้ในการทำ
ครับครับก็ต้องเรียนว่าในในชั้นนี้นะครับอย่างที่บอกว่าเอ่อเรื่องนี้เหตุ ในในเฉพาะเคสที่เกี่ยวพันกับหมอบีนะครับก็อย่างน้อยเริ่มต้นตั้งแต่ปีหกสองจนถึงปัจจุบันก็หกปี หกปีรายละเอียด ซึ่งที่เกี่ยวข้องหรือมูลคดีเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับก็ก็ ต้องใช้เวลานิดนึงต้องใช้เวลานิดนึงในการที่จะ ตรวจสอบให้มีความชัดเจนนะครับอย่างที่บอกว่าในเรื่องการทำงานเนี่ยเราอยาก ตรวจสอบให้มีความชัดเจนแล้วว่าเวลาที่จะมีความเห็นไปทิศทางใดนั้นน่ะก็จะมีความแม่นยำได้ถูกต้องครับ
คาดว่าในสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนถึงขนาดออกหมายอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ต้องต้องเรียนว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องเรียนว่า ยังครับยังเพราะว่าเพราะว่าเราเราต้องคืออย่างที่บอกเรื่องแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่ มีมูลคดีเยอะมีรายละเอียดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดำเนินการส่วนใดอย่างไรเราขอทำให้รอบคอบรัดกุมถูกต้องมากกว่าครับ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ